สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้ก็อยู่กับ เกม GTA V อีกเช่นเคย โอเคนะครับ ก็ในวันนี้นะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาโอ้โหนานจะจัดเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าช่วงนี้ผมก็มีสอบแล้วก็ต้องอ่านหนังสือนะครับ ก็ต้องขออภัยจริง ๆ ที่ไม่ได้ลง เลยอะคือไม่ได้ลงนะครับ วันนี้ก็เลยกลับมากับ คลิป GTA V นะครับ เดี๋ยวเพิ่งโหลดเลยนะครับ แล้วก็มี mod มานำเสนอนะครับ ก็คือ mod Remaster หรือ GTA V Remaster นะครับ มันจะเป็น mod ที่เพิ่มprop ต่างๆ เข้ามาในเกมนะครับนี่ เช่นออกมาตรงหน้าบ้านแฟรงกินก็จะมีนี่เลยนะครับ พวกต้นไม้นี่พวกเนี้ย เห็นไหม ที่เพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้คือแค่หน้าบ้านนะครับของแฟรงกิน แต่มันยังจะมีอีกนะครับ เราจะลองเข้าไปในเมืองกันดูนะครับ ก็อันนี้คือเพิ่ง โหลดลง mod แล้วก็มารีวิวเลยนะครับ mod นี่เห็นไหม mod ภาพสวยยังไม่ได้ลงเลยนะครับ นี่ครับทุกคนดู เนี่ยมันเพิ่มเนี่ยพวกต้นไม้พวกนี้ครับ แต่ก็ถือว่ากินสเปคพอสมควรนะครับสำหรับ mod นี้นะ ก็กินสเปคเอาเรื่องนะครับ mod นี้นะ อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ ที่เขาปล่อยออกมาล่าสุดนะครับ โอเคนี่นะครับ ต้นไม้เพิ่มมากขึ้น แต่ก็เข้าไปในเมืองหรือว่านอกเมืองก็อาจจะเจอมากกว่านี้นะครับ นี่เห็นไหมทุกคน เนี่ยตรงนี้เห็นชัดเลย นี่ ต่อนะครับ ก็ นี่ครับ นี่ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้ นี่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเห็นชัดๆเลย นี่ตรงนี้อีก ตรงไหนอีกนะครับ นี่แถวนี้แหละ มันก็จะเพิ่มมาเยอะหน่อย ไม่หน่อยอ่ะ คือเพิ่มมาเยอะนะครับ แต่ก็กินสเปคนะครับ mod นี้นะ อันนี้คือ ถ้าเกิดไปใส่กับ mod สวยอาจจะแหลกกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ นี่ ก็ คือนี่ครับ นี่เลย ต้นซากุระนะครับ มา เอาไป mod นี้ จะเน้นเพิ่ม prop เพิ่มต้นไม้ เพิ่ม ของตกแต่งต่างๆ เข้ามาในเกมนะครับ ซึ่งมันจะดีมากๆสำหรับคนที่ต้องการจะถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูป นู่นนี่นั่นเนาะ โอเค นี่ประมาณนี้ ก็เพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีลงกันเลยดีกว่านะครับทุกผู้ชม ไปเจอกัน โอเคฮะ ก็วิธีลงนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็กดเข้ามาในลิงก์ที่ผมจะทิ้งไว้ตรง description นะครับ ก็กดเข้ามา ก็โอเค เขาก็เข้ามาก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลย ของใครที่ไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับ ก็มันจะขึ้นดาวน์โหลดให้ตรงนี้นะ ของใครที่สมัครสมาชิกเหมือนผมแล้ว มันก็จะดาวน์โหลดให้แบบอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กดแตกไฟล์ออกมาครับ นี่ โอเค พอแตกไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยก็กดเข้าไปฮะ ซึ่งมันจะมีเวอร์ชันให้เลือกนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน GTA V Enhanced กับ GTA V Legacy นะครับ ก็ของผมจะลงแบบ Legacy นะครับ ผมก็กดเข้าไป ตรงนี้นะครับ มันจะมีตัว install กับตัว uninstall นะครับ ให้ทุกคนเปิด OpenIV ขึ้นมานะครับ ย้ำนะครับ ย้ำก่อนว่าให้ลง mod พื้นฐานก่อนที่จะมาดูคลิปนี้นะครับ ให้ไปดูคลิปที่ผมสอนลง mod พื้นฐานนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์คลิปที่ผมสอนลง mod พื้นฐานเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ไปดูมาก่อน ไปลง mod พื้นฐานมาก่อน ก่อนที่จะดูคลิปนี้นะครับ พอเปิด OpenIV เข้ามาแล้วเนี่ย ก็กดเปิด Edit Mode ครับ กด yes ครับ แล้วก็ลากตัวไฟล์ GTA V Remaster Enhanced ตัวนี้นะครับ ลากเข้าไปเลย แล้วกด install ฮะ แล้วกด mod folder ครับ install ฮะ โอเค แล้วก็ลองติดตั้งสักครู่ฮะ โอเค แค่นี้ครับ กด close กดปิด OpenIV แค่นี้ครับ ก็เข้าเกมได้เลยนะครับ เจอในเกมครับผม เกมแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิด mod ติดปกติเนี่ย มันก็จะมีต้นไม้อะไรแบบนี้เลยนะครับ นี่ ก็จะมีต้นไม้นี่ โอ้โห เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งบ้านของแฟรงกี้เนี่ย มันก็จะไม่โล่งแล้วนะ คือปกติถ้าเกิดคลิปอื่นๆนี่คือมันจะโล่งนะครับ อันนี้คือมีต้นไม้มีอะไรนะครับ ถือว่าเป็นธรรมชาติจัดๆเลยนะครับ ก็โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ ขออภัยที่ไม่ลงคลิปนานนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะดูกันอยู่นะครับ แล้วก็ผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เพราะช่วงนี้ผมก็ถือว่าเหนื่อยเอาเรื่องนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ